สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำน้ำหอมที่หมอฉีดไปโรงเรียนกลิ่นหวานหอมละมุนไม่ฉุนด้วยนะคะ น้ำหอมเอเวอร์เซนต์กลิ่น candy หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านค้าทั่วไปราคาเพียง 39 บาทเอง ยังมีขวดใหญ่ด้วยนะคะ